อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องใหม่ เราจะมาทำแบบฝึกหน้าที่ 2 กันค่ะ เรื่องการบวก การลบ เศษส่วนที่มีส่วนที่เท่ากันนะคะนักเรียน
วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องการบวกเศษส่วนและก็การลบเศษส่วนนะคะ โดยเป็นการบวกและลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ เรามาดูตัวอย่างการบวกเศษส่วนก่อนนะคะ ตัวอย่างที่ 1 เศษ2ส่วน5บวกด้วยเศษ1ส่วน5เวลาเราหาเราจะหาอย่างไรนักเรียนสงสัยใช่ไหมคะ เรามาดูเวลาการบวกเศษส่วนนะคะ เราจะบวกตัวเศษอย่างเดียว ถ้าตัวส่วนเท่ากัน เราจะดึงส่วนมาเลยค่ะ อันนี้ส่วน 5 เราก็ส่วน 5 ทั้งคู่ เราก็ดึงมาเลยค่ะว่าส่วน 5 แล้วเราค่อยมาบวกตัวเศษข้างบน 2 บวก 1 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 3 ค่ะ ในข้อนี้เศษ2ส่วน5บวกเศษ1ส่วน5ก็จะเท่ากับเศษ3ส่วน5ค่ะ ส่วนตัวส่วนข้างล่างนักเรียนไม่ต้องบวกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ นักเรียนดึงมาเลยค่ะ ถ้าตัวส่วนเท่ากัน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 2 เศษ12ส่วน17บวกด้วยเศษ5ส่วน17เหมือนเดิมค่ะ ดึงส่วนมาเลย ส่วน17ที่เหมือนกันทั้งคู่ แล้วเอา12มาบวกด้วย5ได้เท่าไหร่คะ12บวกด้วย5ก็ได้17ค่ะ อันนี้ตัวอย่างของการบวกเศษส่วน ครูจะให้ตัวอย่างแค่2ข้อนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนทำเอง ต่อไปการลบเศษส่วนนะคะ เหมือนกันกับการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันเหมือนกันค่ะ เศษ5ส่วน10ลบด้วยเศษ1ส่วน10นักเรียนดึงส่วนมาเลยค่ะ ส่วน10มันมีค่าเท่ากันก็ดึงมาเลยได้เลย แล้วเอา5ลบ1 5ลบ1ได้เท่าไหร่คะ ได้4ในข้อนี้เศษ5ส่วน10ลบด้วยเศษ1ส่วน10ก็เท่ากับเศษ4ส่วน10ค่ะ ในข้อนี้ข้อต่อไปนะคะ ตัวอย่างข้อที่2จะแปลกกว่าเพื่อนนิดหน่อย เศษ12ส่วน25ลบด้วย0ในข้อนี้ง่ายๆ เมื่อลบด้วย0แสดงว่าลบด้วยจำนวนที่ไม่มีค่า เราก็ดึงมาเลยค่ะ เศษ12ส่วน25ข้อต่อไปนักเรียนก็ทำด้วยตัวเองเลยนะคะ
สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ